สวัสดีครับผม เลิกงานแล้วครับผม เอารถกลับบ้านได้ครับ ฮะ ได้ มามา ฮะ
คือแต่แซงว่ากับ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 
ก็บ่บ่ต้องกันแน่หนูบ่ต้องแซงคลิปมาดู พี่น้องเพิ่นบอกว่าถ้าบ่ได้เอาลงเฮ็ดจังได๋ซั่น เอาก็ลบคลิปทิ่มตัว <laughs> ผมบ่ได้ไปเฮ็ดออกหน้างานครับผมมาดักตอนขึ้นตอนลงเอาเนาะ จังไดก็ต้องมาลงอยู่นี่อยู่แล้ว ขึ้นอยู่นี่อยู่แล้ว <laughs> สิไปไสสิเนาะ <laughs> โอเคครับผม เว้าเล่นเด้อพี่น้องครับผมหอมปากหอมคอซื่อดอก ฝากทีมงานอาเธอร์ด้วยครับผม รายวันรายชั่วโมงก็มีนะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับผม ลงแล้วลงมา ต้องเอาไมเกรดลง เยอะนะครับผมกันฝาท้ายพับ โอ้โห เนียบครับ อุ้ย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  มันลื่นครับ ดินลื่นครับ โอ้โห ดินลื่นครับ ดินลื่นครับ โอ้โห สุดยอดครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับผม